สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น เลคเคอร์ซิงเกิลดับเบิ้ลนะคะ อยู่กับที่แล้วก็ เลคเคอร์ซิงเกิลดับเบิ้ล forward ขึ้นไปแล้วก็ เลคเคอร์ซิงเกิลดับเบิ้ล backward ลงมานะคะ มาดูกันเลยค่ะอาอยู่กับที่ก่อนนะคะอ่ะ เลคเคอร์ซิงเกิลดับเบิ้ลค่ะ ห้า หก เจ็ด แปด ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด อยู่ด้านบนนะคะ จังหวะที่ หนึ่ง เริ่มเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เห็นไหมคะค้างไว้แล้วก็ต่อจังหวะที่ หนึ่ง เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอเค ทีนี้นะคะเราเต้นอยู่กับที่มันก็อาจจะน่าเบื่อนะคะ แล้วเราก็จะเปลี่ยนเป็น เลคเคอร์ซิงเกิลดับเบิ้ล forward เดินขึ้นไปแล้วก็ลงมานะคะ เป็น เลคเคอร์ซิงเกิลดับเบิ้ล backward นะคะ โอเค มาดูกัน อ่ะ เลคเคอร์ซิงเกิลดับเบิ้ล forward ขึ้นไปนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ทีนี้จะเป็น เลคเคอร์ซิงเกิลดับเบิ้ล backward ลงไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดก็อยู่ด้านบนนะคะ จังหวะที่หนึ่งก้าวต่อเลยเป็น เลคเคอร์ซิงเกิลดับเบิ้ล forward ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่า จังหวะที่หนึ่งก้าวถอยหลังเลย เลคเคอร์ซิงเกิลดับเบิ้ล backward หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ไปใหม่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ถอยหลังจังหวะที่หนึ่งเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด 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 สำหรับใครที่อยากจะเต้นแรงๆ ก็สามารถใช้ตัวขย่มได้นะคะ แต่ไม่ต้องเขย่งเท้านะคะ เราจะเอาแรงขนาดนี้ก็ได้หรือแรงนิดๆก็ได้นะคะ แต่ว่าไม่ต้องเขย่งเท้านะคะ โอเค มาดูอ่ะเริ่มกับที่ต่อกันแล้วก็จะเป็นอ่า forward และ backward ด้วยนะคะอ่ะอยู่กับที่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอเค ทีนี้ขึ้นบน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด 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 โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คือเป็น leg curl single double นะคะ สามารถเต้นได้อยู่กับที่แล้วก็ forward และ backward ลงมาได้ ก็จะทำให้เราไม่เบื่อนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้